Eh, Macarena. Dala tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo pa' dar.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการปากหมา คืนนี้เราจะเห่าเหินเดินอากาศไปกับแขกรับเชิญผู้เป็นบิดาแห่งการบินไทยโบราณลุงหังครับ โอ้ย สวัสดีจ้าหลานชาติแต่รันเวย์พื้นมันลื่นไปหน่อย เบรกไม่อยู่ เกือบไถออกนอกรันเวย์แล้วไหมล่ะ เจ็บไหมครับลุง เชิญนั่งก่อนครับ คำถามแรกครับลุง อะไรดลใจให้ลุงเลือกเป็นกระหังครับ อยากเป็นฮีโร่หรือโดนคำสาปไม่ได้อยากเป็นฮีโร่หรอกหลาน ตั๋วเครื่องบินมันแพง low cost ก็ยังเก็บค่าโหลดกระเป๋า ลุงเลยตัดสินใจฝึกบินเองประหยัดงบเดินทางไปได้เยอะ <laughs> ใช้กระด้งประหยัดดีจริง ประหยัดจริงครับ แล้วทำไมต้องใช้กระด้งครับ ใช้ปีกนกสวยๆซูเปอร์แมนไม่ได้เหรอครับ มันดูบ้านๆไปหน่อย เฮ้ย กระด้งมันคลาสสิกดีซูเปอร์แมนนี่โก้เกิน อืม งั้นเหรอครับ ว้าว มันคือนวัตกรรมใบจลาน กระด้งทำจากไม้ไผ่ย่อยสลายได้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแถมแอโรไดนามิกดีเยี่ยม ลมตีหน้าตึงเปรี้ย เออแล้วไอ้สากยาวๆที่หนีบไว้หว่างขานั่นมันมีไว้ทำไมครับ มันดูเกะกะการเดินและการใช้ชีวิตจังเลยครับ ไอ้หนูเอ้ย นี่มันคือหางเสือหรือจอยสติ๊กเอาไว้บังคับทิศทาง ถ้าไม่มีเจ้านี่ลุงก็หมุนติ้วเป็นลูกข่างสิวะสำคัญมากนะบอกเลย เข้าเรื่องของกินบ้าง จริงไหมครับที่เขาลือว่ากระหังชอบกินของเสีย ข่าวปลอม fake news สมัยนี้ใครเขากินของแบบนั้นเดี๋ยวติดเชื้อในกระแสเลือดตายรอบสอง ลุงบินไปกินบุฟเฟ่ต์ตาโรงแรมหรูนู่น บินโฉบเอาฟรีๆ แล้วลุงถูกกันกับผีกระสือไหมครับ เห็นว่าเป็นคู่จิ้นแห่งวงการผีไทยไปไหนมาไหนกันบ่อย
ฮะ ใครบอกล่ะ ไม่จริงนะ
ๆอ้อเหรอครับ แต่ข่าวลือหนาหูเลยนะ
บอกแล้วไงว่าไม่จริง
เฮ้ยยายนั่นวันๆเอาแต่ส่องไฟวิบวับแสบตา แถมคุยไม่รู้เรื่องมีแต่หัวไส้ลุงชอบคนมี body มีเนื้อหนังมังสาเข้ากันได้ได้อะ อ้อครับ ช่วงนี้กรุงเทพสายไฟเยอะมาก ลุงบินลำบากไหมครับ เคยบินไปพันสายไฟบ้างไหม ประจำสายสื่อสารพันกันยุ่งเหยิงยิ่งกว่าฝอยขัดหม้อ ต้องบินซิกแซกหลับหลับลาวอง รัฐบาลช่วยเอาลงดินทีเถอะขอร้อง แล้วเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ล่ะครับ ลุงบินสูงๆแบบนั้นกระทบสุขภาพปอดที่ไม่มีแล้วไหมครับ นี่ครับหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ช่วยได้นะ หนักเลยหลาน มองไม่เห็นทาง วันก่อนบินชนเสา ห้าจี เต็มๆ นึกว่าต้นตาล ฝุ่นมันหนาจนผีจะเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วเนี่ย นอกจากหมอผีแล้วยุคนี้มีอะไรที่กระหังกลัวบ้างครับ พวกเครื่องบินพาณิชย์หรือว่าโดรน โดรนหรือ มันบินว่องไวเหมือนผีกระหังต้องระวังจริง ๆ จริงด้วยครับ โลกเปลี่ยนไปเยอะ ไอ้พวกโดรนติดกล้องนี่แหละตัวดี ชอบบินมาถ่ายตอนลุงอาบน้ำในคลองละเมิดสิทธิส่วนบุคคลผีมาก ฟ้อง พี ดี พี เอ ได้ไหมเนี่ย เศรษฐกิจแบบนี้ลุงมีอาชีพเสริมไหมครับ หรือบินหลอกคนอย่างเดียว มันพอกินเหรอครับ ลุงรับจ้างส่งของจ้ากระหังเอ็กซ์เพรสส่งไวทะลุหน้าต่าง ไม่ต้องติดไฟแดงค่าส่งถูกรับประกันของถึงมือผีแน่ อ้อครับ ช่วงนี้กรุงเทพสายไฟเยอะมาก ลุงบินลำบากไหมครับ เคยบินไปพันสายไฟบ้างไหม ประจำสายสื่อสารพันกันยุ่งเหยิงยิ่งกว่าฝอยขัดหม้อ ต้องบินซิกแซกหลับหลับลาวอง รัฐบาลช่วยเอาลงดินทีเถอะขอร้อง แล้วเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ล่ะครับ ลุงบินสูงๆแบบนั้นกระทบสุขภาพปอดที่ไม่มีแล้วไหมครับ นี่ครับหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ช่วยได้นะ หนักเลยหลาน มองไม่เห็นทาง วันก่อนบินชนเสา ห้าจี เต็มๆ นึกว่าต้นตาล ฝุ่นมันหนาจนผีจะเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วเนี่ย นอกจากหมอผีแล้วยุคนี้มีอะไรที่กระหังกลัวบ้างครับ พวกเครื่องบินพาณิชย์หรือว่าโดรน โดรนหรือ มันบินว่องไวเหมือนผีกระหังต้องระวังจริง ๆ จริงด้วยครับ โลกเปลี่ยนไปเยอะ ไอ้พวกโดรนติดกล้องนี่แหละตัวดี ชอบบินมาถ่ายตอนลุงอาบน้ำในคลองละเมิดสิทธิส่วนบุคคลผีมาก ฟ้อง พี ดี พี เอ ได้ไหมเนี่ย เศรษฐกิจแบบนี้ลุงมีอาชีพเสริมไหมครับ หรือบินหลอกคนอย่างเดียว มันพอกินเหรอครับ ลุงรับจ้างส่งของจ้ากระหังเอ็กซ์เพรสส่งไวทะลุหน้าต่าง ไม่ต้องติดไฟแดงค่าส่งถูกรับประกันของถึงมือผีแน่ คำถามสุดท้ายครับ ลุงคิดจะวางมือจากการเป็นกระหังเมื่อไหร่ครับ หรือจะบินไปเรื่อยๆ ไม่มีกำหนดไป บางทีการบินไปเรื่อยๆ โดยไม่มีจุดหมายมันก็คืออิสระที่ข้าต้องการ ขอบคุณครับลุง ตราบใดที่รถในกรุงเทพยังติด ลุงจะบินต่อไป เพื่อเป็นทางเลือกในการคมนาคมห้องให้ดูภูมิปัญญาไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก กระหังจงเจริญ โอ้โห สุดยอดปณิธานเลยครับ ขอบคุณลุงหังมากครับที่มา เอ๊ะ ลุงจะไปไหนครับ ลมแรงจัง มาชาอีลูความความสามารถความคอยวะ